สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน ขอต้อนรับ เพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในวันนี้ก็มีลูกค้า ส่งฮอมานะครับ ให้เซต กับระบบกล่อง GPS นะครับ ก็สภาพกล่องที่มาถึงก็สภาพจะเป็นแบบนี้นะฮะ <coughs> นะครับ ก็จะมีการ บุบบุบบีบีนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูสภาพของข้างในเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ลำนี้คร่าวๆนะครับ ที่บอกมาก็จะเป็นตัว 380 นะ เป็นกล่อง H1 เอามาให้ผมเซ็ตนะครับ ก็จะ เบรกในเรื่องของความรู้ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูงานลูกค้ากันบ้างแล้วนะฮะ ก็นานๆทีจะมี งานเข้ามากันบ้างนะครับ ก็ ไหนๆก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ส่งฮอมาก็จะมารอดูคลิปอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมเอาออกมาเนี่ยก็จะมีตัวฮอนะครับกับ รู้สึกว่าจะเป็นวิทยุนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องกระดาษ ไม่มีอะไรน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม แกะกันดูเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นวิทยุนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะฮะ วิทยุก็จะเป็นวิทยุ ฟูตาบ้า T10 นะครับ CHG อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะฮะ วิทยุตัวนี้จะมีเสายืดหดได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าตัวที่ผมมีอยู่เนี่ย มันจะเป็นเสาแบบเป็น 2.4 นะครับ เป็นแค่ บิดไปมาได้ยืดหดไม่ได้นะครับ วิทยุเป็นวิทยุ 10 Channel นะครับ เป็น T10 CHP อ๋อ CHP แต่ตัวที่ผมมีอยู่นะครับเป็นตัว CHG เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น CHG เป็นแบบเสาแบบนี้นะครับ เสาก็สามารถที่จะ โยกขึ้นแล้วก็หัก ไปตามแนวนี้ได้นะครับ ใช้ receive เป็นแบบชนิด fast นะครับ ใช้ receive เป็นแบบ fast มันจะบอกตรงนี้นะครับว่าเป็น fast อ่ะ นี่นะครับเป็นแบบ fast เมื่อกี้มันมืดไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวที่ของ ลูกค้าส่งมาเนี่ยวิทยุกับ receive เป็นแบบชนิด fast เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเสาเนี่ยมันจะยืดอย่างนี้ได้นะครับ ก็ไปได้ไกลนะฮะ ถ้าเสาแบบเป็นยืดๆอย่างเงี้ย เป็นระบบ PCM นะครับ ไม่ได้เป็น 2.4 นะครับ เป็นระบบ PCM 1024 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น แบบระบบ 2.4 นะครับ ต่างกันแค่นี้นะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดู receive ที่ตัวหอนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมวางวิทยุไว้ตรงนี้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้เป็นแบบ 2.4 เนี่ย ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู ตัวหอ เพราะว่าระบบ PCM เนี่ยมันเป็นระบบเมื่อประมาณโห20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ นานมากๆนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยได้รับความนิยมอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มัน ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้เป็น 2.4 กันหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าจะเล่นฮอ ดีๆนะฮะ สัญญาณฮอก็ต้องดีด้วยนะฮะ ถ้าเกิดสัญญาณหลุด หรือมีปัญหาในเรื่องของ ภาคส่งภาครับอะไรเงี้ย ผมว่ามันเล่นแล้วมันไม่สบายใจนะฮะ Receive สมัยก่อนเนี่ยจะใช้เป็นแบบเป็นแร่นะครับ TX RX TX ก็คือเป็นตัวภาคส่งนะครับ RX ก็คือเป็นตัวภาครับนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะมีแร่ขายนะครับ มันจะมีหมายเลขบอกว่า ใช้ย่านความถี่เท่าไหร่ เวลาเข้าสนามเราต้องเขียนบนกระดานนะครับว่า เราใช้ ความถี่เป็น เลขเท่านั้นเท่านี้นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปทับลายกันนะครับ เวลาที่ไปบินในสนามที่มีคนบินกันเยอะๆนะฮะ ตัวฮอ ก็มีการไปพ่นสีตกแต่งลวดลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสกับ ตัว บูมหางนะครับ ก็ อันนี้ติดตั้งกล่อง H1 มาเรียบร้อยเลยนะฮะ ติดตั้งกล่อง H1 มาเรียบร้อย แล้วก็เซอร์โวยกพีเป็น KT 3 ตัวนะครับ มอเตอร์ 1000 kV นะครับของ ALZ ส่วน speed ก็เป็นตัว 80 แอมป์นะครับ ปกติใช้ 60 แอมป์ก็เหลือๆนะครับ อันนี้ใช้เป็น 80 แอมป์นี่ครับ มันจะมีบอกตรงข้างๆนี้นะฮะว่าเขียนว่า 80 แอมป์ เป็น Hobby Wing servo กันหางก็ จะเป็นของ KT นะครับนี่ครับ KT มองไม่ค่อยเห็นมันอยู่ข้างในนะฮะ ทีนี้มาดู receive กันนะฮะ receive ก็จะเป็น fast นะครับ เป็น fast อ๋อ เป็น receive แบบเป็นคูของคูเทคนะฮะ อันนี้ก็โอเคนะครับ ต่อเป็นระบบ S-Bus เข้าไป ผมว่าวิทยุตัวนี้น่าจะได้ทำการแปลง โมดูลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เนี่ยครับ โดนแปลงใส่โมดูลเพิ่มมา เป็น 2.4 <coughs> นะครับ เป็นแบบ fast โมดูลตัวนี้ก็ เสาตัวนี้ก็แทบไม่มีความหมายนะครับ ยืดหดก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าตัวส่งจะอยู่ที่เสาตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเสาแบบ 2.4 ก็โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันกันนะฮะ อันนี้เป็น Devil 420 มาแล้วนะครับ แต่ว่าตั้งเป็น น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงในส่วนของ พารามิเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูพารามิเตอร์ตรงไหน อุ๊บนี่ไงพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ตั้งเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งเป็นแบบว่าเป็นเครื่องบินปีกนะครับ เพราะว่าถ้าเล่น กล่อง H1 เนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนให้มันเป็น เครื่องบินปีกนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็นเครื่องบินปีกเลย Aerobatic นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดู channel นะครับ aux channel กันนะครับว่า มีกี่ channel อะไรบ้างนะครับ มี 5 มี 6 มี 7 มี ครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะจัดการเซตลำนี้ให้ กับลูกค้านะครับ เป็นบินแบบเป็น H1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับ กับงาน 420 ลำนี้นะครับ กับกล่อง H1 Box นะครับ กับวิทยุตัว Futaba นะครับ CHP นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะ รีวิวในคลิปหน้าให้เพื่อนๆได้รับชม สำหรับในวันนี้ก็ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ย ความรู้เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับ สงสัยตรงไหนอยากรู้เกี่ยวกับอะไร คือช่องนี้จะเป็นช่องที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่อยากจะเล่นเฮลิคอปเตอร์ อยากจะได้ความรู้ จากการเรื่องของการเซตเรื่องของการซ่อมประกอบนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ในส่วนของวิทยุแล้วก็ตัวฮอหรือว่าจะใช้เป็นกล่อง gyro อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชม อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีงานลูกค้ามาก็รีวิวงานลูกค้าไป แต่ถ้ามี งานซ่อม งานประกอบงานรีวิวให้ความรู้เนี้ยผมก็จะไม่หยุดนะฮะ ก็จะ รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ